นอกจากคู่แข่งของมนุษย์อย่าง เอ ไอ ที่จะเข้ามาแย่งงานมนุษย์แล้ว มนุษย์ด้วยกันเองก็เป็นคู่แข่งคนสำคัญในตลาดแรงงานของโลกใบนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างในประเทศไทย ตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ยในบางสาขาอาชีพนะคะ โดยเฉพาะสาขาอาชีพที่จะต้องใช้ภาษา เป็นเอ่อเป็น ทักษะสำคัญ เราจะเห็นได้ว่ามีคนหลายเชื้อชาติเข้ามาทำงานตรงนี้ในประเทศไทย นะ เพราะว่าเขามีข้อได้เปรียบกับเรื่องของภาษา หรืออาจจะมีข้อได้เปรียบอีกหลาย ๆ อย่างที่ทำให้ผู้ประกอบการนะคะ หรือว่าเจ้าของบริษัทเนี่ยตัดสินใจที่จะจ้าง แรงงานจากต่างประเทศเข้ามาทำงานในประเทศไทย มันมีหลายปัจจัยมากนะ ไม่ได้มีแต่เรื่องภาษาอย่างเดียวหรอก มันมีหลายปัจจัยมาก หรือแม้แต่ตอนนี้การเข้ามาของบริษัททุนของประเทศจีน เราก็จะเห็นได้ว่าทุนจีนเข้ามาลงทุนในบ้านเรามาก แล้วก็จะเห็นได้ว่า เจ้าของคนจีนเองเขาก็จ้างคนจีนทำงานนะ เขาไม่ได้จ้างคนไทย อาจจะโอเคอาจจะมีคนไทยบ้าง แต่หลักๆแล้วเขาจ้างคนจีน คำถามคือทำไมเขาถึงจ้างคนจีน หรือทำไมเขาถึงจ้างต่างชาติมากกว่าคนไทย มันมีเหตุผลอะไร ในเพจเขียนไว้ให้เธอค่ะ โดยคุณธนาเทียนอัจฉริยะ เล่าให้ฟังไปเบื้องต้นแล้วนะคะ ว่าคุณธนาเนี่ยเขาก็เป็นผู้บริหารบริษัทดังๆหลายบริษัทเลยนะคะ เคยทำอยู่ ดี แท็ก เคยทำอยู่ เอส ซี บี เคยทำอยู่ แกรมมี่ นะคะ แล้วก็ทำเพจนี้ขึ้นมา บอกเล่าประสบการณ์ในหลากหลายแง่มุม โดยเฉพาะประสบการณ์ทางด้านของธุรกิจที่น่าสนใจ เพราะว่าเขารู้จักคนเยอะเนาะ มีโอกาสไปคุยกับคนนั้นคนนี้ แล้วก็มาถ่ายทอดแล้วเขียนได้น่าอ่านมากๆ คุณธนาเนี่ยเขียนอยู่ตอนหนึ่งเรื่องวินัยของน้องจีนนะคะ วินัยของน้องจีน น้องจีนไม่ได้ชื่อน้องที่ชื่อจีนนะคะ แต่หมายความว่าเป็นพนักงานคนจีนที่ผู้ประกอบการไทยมีโอกาสที่จะได้สัมผัส แล้วก็มาคุยกับคุณธนา และคุณธนาก็มีโอกาสเอามาแลกเปลี่ยนให้กับลูกเพจ งั้นก็คิดว่าประเด็นนี้น่าสนใจและเข้ากับเนื้อหาที่เราคุยกันในวันนี้ด้วยนะคะ เอ่อคุณธนาเนี่ยก็บอกว่ามีโอกาสเจอกันกับน้องเฟิร์นปณิชา ก็คงรู้จักกันนะคะ แล้วก็ ก็เวลาเจอกันก็มักจะไปขอความรู้แลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจในประเทศจีน เพราะว่าคุณเฟิร์นเนี่ยทำธุรกิจ ทั้งการทำตลาดที่จีนให้สินค้าไทยด้วย แล้วก็ทำตลาดไทยให้ในนักให้กับนักท่องเที่ยวจีนด้วย คือเรียกว่าเป็นคนที่เห็นโลกทั้งสองใบ โลกทั้งจีนด้วย แล้วก็โลกทั้งฝั่งไทยด้วย ซึ่งล่าสุดเนี่ยเธอก็มีบริษัทที่จีนไปไปขายรังนกนะคะ แล้วก็เป็นตัวแทนสินค้าไทยขายอยู่ที่เมืองจีนด้วย และออฟฟิศก็มีพนักงานจีนอยู่หลายคน แล้วก็ออฟฟิศมีออฟฟิศที่ไทยด้วยนะคะ แล้วเธอก็มีโอกาสไปทำงานอยู่ที่จีนอยู่หลายเดือนเหมือนกัน คือเรียกว่าเป็นคนที่มีประสบการณ์ตรงกับลูกจ้างทั้งคนไทยแล้วก็คนจีนไงแล้วกันนะ อธิบายแบบให้ฟังเข้าให้ให้ฟังง่ายๆนะคะ ทีนี้คุณธนาก็เลยถามคุณเฟิร์นว่า มีโอกาสทำงานกับทั้งคนไทยและก็คนจีนเนี่ย คนจีนรุ่นใหม่ๆที่มาทำงานด้วยกันเป็นยังไงบ้าง คุณเฟิร์นบอกว่าคนจีนรุ่นใหม่มีวินัย มีความตั้งใจสูงมากค่ะ เมื่อเทียบกับออฟฟิศที่ไทย ขนาดว่าบริษัทเธอยังไม่ได้ใหญ่มาก เพราะฉะนั้นการจ้างคนจีนเนี่ยก็จะเป็นการจ้างน้องๆระดับกลางๆ ไม่ใช่ระดับหัวกะทิ ไม่ใช่ระดับท็อปนะคะ แต่ก็ได้เห็นเรื่องของวินัยในการทำงานที่สูงมากๆ แล้วก็มีความ สัญชาตญาณของการดิ้นรนที่จะประสบความสำเร็จนะคะด้วยการที่ความแข่งขันแข่งขันในจีนมันสูงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กที่เติบโตมาในสังคมจีน จึงมีลักษณะแบบนี้ที่สูงมากกว่าเด็กไทย คุณเฟิร์นเล่าเทียบให้ฟังให้เห็นภาพอย่างชัดเจนนะคะว่า ถ้าสมมุติว่า เธอเนี่ย เรียกน้องคนจีนมาสัมภาษณ์สิบคน อันนี้จากประสบการณ์ตรงนะคะ เรียกน้องคนจีนมาสัมภาษณ์สิบคน ทั้งสิบคนจะติดต่อเข้ามายืนยันด้วยตัวเอง แล้วจะมาก่อนเวลาทุกคนค่ะ และทุกคนที่มาเนี่ยแต่งตัวเป๊ะมาก ผูกไทนี่เรียกว่ารูดแบบสุดคอ สุดกระเดือกเลย สุดคอหอยเลย คือเรียกว่าแต่งตัวกันแบบ เรียบร้อยสุดๆนะคะ ส่วนถ้าเรียกน้องคนไทยมาสัมภาษณ์ที่ออฟฟิศที่ไทย จะติดต่อไม่ได้สามในสิบ แล้วก็ส่วนหนึ่งมาสายด้วย แล้วก็แต่งตัวตามสบายซะเป็นส่วนใหญ่ อันเนี้ยภาพภายนอกเธอก็เล่าให้ฟังให้เห็นความแตกต่างแล้วว่า เป็นยังไงบ้าง ซึ่งคือเอาว่าถ้าดูจากเอาแค่นี้คือเราก็เห็นแล้วว่ามันมีความตั้งใจ ความกระตือรือร้นที่แตกต่างกันนะคะ ทีนี้เธอก็บอกว่าเวลาถามว่า จะมีอะไรจะถามกลับก่อนที่จะจบสัมภาษณ์ไหม คือเวลาสัมภาษณ์งานนะ เธอก็บอกว่า เธอก็ถามน้องที่มาสัมภาษณ์งานว่าเออมีอะไรจะถามไหมก่อนที่จะจบการสัมภาษณ์ น้องคนไทยถามเรื่องอะไรรู้ไหมคะ น้องคนไทยจะถามเรื่องของวันหยุดเป็นยังไง วันลาเป็นยังไง สวัสดิการล่ะเป็นยังไง โบนัสล่ะกี่เดือน ส่วนใหญ่จะบอกว่าอยากหางานทำเพื่อหาประสบการณ์ แต่ส่วนน้องจีน จะถามให้มั่นใจว่าเขาจะสามารถให้ประโยชน์อะไรกับองค์กรได้บ้าง และไม่มีใครถามเรื่องของวันหยุดวันลาเลย หรือบอกว่าจะทำงานเพื่อหาประสบการณ์นะคะ อันเนี้ยเด็กจีนไม่ถาม แต่เด็กไทยพูดถึงประเด็นนี้สำหรับการลาป่วย เธอก็บอกว่าจากประสบการณ์ตรง ถ้าน้องจีนจะลาป่วย จะต้องเป็นป่วยระดับนอนโรงพยาบาลค่ะ ปวดหัวตัวร้อนเนี่ยก็คือไม่มีการลา จะมาทำงานนะคะ ปวดหัวตัวร้อนธรรมดาก็จะมาทำงาน เที่ยงก็กินยาจีนแล้วก็นอนฟุบไปกับโต๊ะ บ่ายก็กระเด้งตัวขึ้นมาทำงาน หนักหน่อยก็อาจจะแค่กลับตรงเวลา เพราะปกติน้องจีนจะทำงานเกินเวลาตลอด น้องไทยเนี่ยใช้เวลาให้วันลาป่วยกี่วันก็จะใช้อย่างเต็มแม็ก <laughs> อย่างเช่นลาป่วยได้สิบวัน ป่วยจริงอาจจะสามวันนะคะแต่ว่าน้องไทยก็จะบอกว่าเอาฉันมีสิทธิ์ลาสิบวันฉันก็ขอลาสิบวันอ่ะนะคะส่วนน้องจีนทั้งหมดจะมาก่อนเวลามาทานข้าวมากดกาแฟกินพอเวลาทำงานปุ๊บก็นั่งหลังตรงหน้าคอมจันทร์ถึงอาทิตย์จะทักหาเจ้านายตลอดโหขนาดนั้นเลยนะ จันทร์ถึงอาทิตย์ทักหาเจ้านายตลอดเวลาติดเรื่องงานอะไรขนาดคุณเฟิร์นนี่เป็นเจ้านายบอกว่าพักบ้างเหอะลูกน้องขยันเกินนะคะถ้ามีเรื่องด่วนก็จะมีการทักแชทไป ตอบกลับไม่เกินสิบนาทีแม้แต่วันหยุดทีมงานจะพยายามบอกตลอดว่าติดต่อได้ตลอดเลยนะ ยี่สิบสี่เจ็ด เลยนะยี่สิบสี่ชั่วโมงเจ็ดวันเนี่ยคุณมีอะไรคุณติดต่อได้ตลอดหรือถ้าไปกินเลี้ยงกับลูกค้าไม่ว่าจะดึกดื่นแค่ไหนไม่เคยขอกลับก่อนจนกว่าเราจะบอกว่าให้กลับไปก่อนถ้าหัวหน้าเป็นผู้หญิงไม่กินเหล้าทีมงานก็จะอาสากินแทนชนแทนค่ะแล้วก็ค่อยแบกลูกน้องคนนั้นกลับไปนะคะคือการแลกเปลี่ยนประสบการณ์อันเนี้ย คุณเฟิร์นก็บอกว่านี่อาจจะเป็นแค่ระดับกลางๆหรือว่าปลายแถวของเขานะของคนจีนเพราะว่าตัวเธอไม่ได้มีสตางค์จ่ายเงินระดับสูงในการจะจ้างระดับหัวกะทิแต่ก็เล่าเหมือนกับว่าคุณธนาเนี่ยก็เอามาเล่าให้กับลูกเพจฟังแต่มันก็มีมุมมองที่น่าสนใจนะคะมันมีมุมมุมมองหนึ่งที่ทำให้ได้เห็นว่าเอ้ยคือตอนนี้คนไทยเราเนี่ยเด็กไทยเราอาจจะมองถึงเรื่องของ work life balance ว่าอุ้ยทำไมจะต้องทุ่มเทชีวิตให้กับการทำงานขนาดนั้นมันเวอร์เกินไปหรือเปล่ามันหนักหน่วงเกินไปหรือเปล่ามันต้องแบ่งเวลาจัดสรรเวลาสิเจ้านายต้องรู้จักเวลาแต่ อันนั้นมันจริงค่ะว่าจริงๆเราชีวิตเราเนี่ยควรจะต้อง work life balance แต่เราปฏิเสธไม่ได้ว่าเรากำลังจะต้องแข่งขันกับกลุ่มแรงงานแบบนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือว่าทางอ้อมที่ผ่านมาทางรูปแบบต่างๆนี่คือคู่แข่งของเด็กไทย เพราะฉะนั้นเนี่ย เจ้าขององค์กรมีสิทธิ์ในการที่จะเลือกนะคะว่าเขาจะเลือกคนไทยหรือว่าเลือกคนต่างชาติโดยดูจาก ดูจากเอาเรียกง่ายๆว่าเอาแค่ว่าวันมาสัมภาษณ์งานเนี่ยลักษณะเป็นยังไงมีความตั้งใจยังไงหรือแม้แต่อาจจะดูจากประสบการณ์ของการได้เจอกับพนักงานในชาตินั้นๆว่าแต่ละชาติคือแต่ละชาติจะมี ธรรมชาติที่แตกต่างกันมีบุคลิกในภาพรวมที่แตกต่างกันถึงแม้ว่าแต่ละคนจะมีบุคลิกส่วนตัวนะคะแต่มันจะมีธรรมชาติบางอย่างที่มันเป็นธรรมชาติร่วมอะค่ะของคนในชาตินั้นๆอย่างเช่นถ้าเป็นแรงงานคนไทยก็อาจจะเป็นลักษณะแบบหนึ่งที่แบบเป็นที่ชื่นชมมากว่าแรงงานไทยเวลาไปทำงานต่างชาติก็จะแบบขยันนะเอ่อเก็บหอมรอมริบอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะคะเอ่อแรงงานคนพม่าก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแรงงานกัมพูชาก็จะเป็นแบบหนึ่งแรงงานลาวก็แบบหนึ่งแรงงานจีนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือคู่แข่ง ที่เราจะต้องเจอเด็กๆจะต้องเจอ หรือแม้แต่เราที่เป็นวัยทำงานจะต้องเจอในโลกใบนี้ค่ะ และเนี่ยมันก็อาจจะเป็นคำตอบที่ที่ที่สำคัญด้วยว่าทำไมเวลาที่บริษัท ของคนจีนเข้ามาลงทุนในประเทศไทย เขาถึงเลือกจ้างลูกจ้างที่เป็นคนจีนมากกว่าลูกจ้างที่จะเป็นคนไทยหรือว่าคนชาติอื่นๆ เพราะอาจจะด้วยความที่ธรรมชาติของคนในชาติเขา เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ คุณธนาก็เล่าให้ฟังบอกว่า เคยคุยกับพี่คนหนึ่ง คนจีนมาซื้อโรงงานไม้ที่ขาดทุนของไทยนะคะ แล้วก็รื้อใหม่ เอาเครื่องจักรมาลง แล้วก็จ้างลูกจ้างลูกจ้างคนจีน จนสุดท้ายสามารถจะพลิกฟื้นทำให้บริษัทกำไรได้ อันเนี้ยคือเรียกว่า วินัยจากการทำงานอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ มีผลต่อเรื่องของต้นทุนของธุรกิจด้วยเช่นเดียวกันนะคะอ่ะอันนี้ สามสี่ ประเด็นเอามาเล่าให้ฟังใน Around the World Today ให้ได้เห็นว่าตอนนี้โลกของเราใบนี้ มันกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนอย่างไรบ้าง ลูกหลานของเราเด็กๆของเราหรือแม้แต่เราซึ่งเป็นวัยที่กำลังทำงานอยู่ตอนนี้กำลังจะต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงและความท้าทายอะไรบ้าง ทั้งเทคโนโลยีด้วยและทั้งมนุษย์ด้วยกันเองด้วยนะคะ